สวัสดีนะทุกคน <coughs> วันนี้ก็จะ มาดูนะครับว่าผมเนี่ย เล่นเกม Sonic 2อันเนี้ยจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครไม่เชื่อมาดูเร็วๆ มาดูเลย ใครไม่เชื่อนะครับผมเล่นจบไปแล้วจริงๆ ก็คือใครไม่เชื่อนะครับกด dislike ได้เลย ถ้าใครเชื่อนะครับกดไลค์ไปก่อนนะครับกดไลค์ไปก่อน โอเค ถ้าใครไม่เชื่อนะผมว่าทุกคนไม่เชื่อว่ะ ทุกคนคิดว่าเอ้ยผมโปรอ่ะ ไม่ได้โปรนะครับเล่นมาจริงด้วยหัวร้อนด้วย บวกกับความหัวร้อนแล้วก็ความแหลกของเกมด้วย นี่เห็นยังทุกคน เห็นยัง โอเคผมไม่ได้โปรนะครับ เล่นนานมากเลย1 ชั่วโมงได้ ก็คือ เล่นหลายวันแล้ว จึ๊บ แล้วผมก็แปลงร่างได้ด้วยจริงๆนะครับ กว่าจะเก็บมันมาโล่ครบมันก็นาน ผมเล่นเทคนิคอะไรก็ไม่รู้อะแล้วผมก็ผ่านมาได้เลยอะ มึงจัดการกูเหรอไอ้ตุ้ยไปซะ ไอเอ็กโรบอทครับผมทำยังไงรู้ไหมครับผมท่องไว้ว่าอะไรรู้ไหมครับ กูจะไม่ตุยแล้วก็ตุยแต่ก็ไม่ตุยแล้วบางครั้งอะ บางครั้งก็แบบโจมตีจนแบบพังแล้วแต่โดนบั๊กเกมอะไรก็ไม่รู้ หายตายเลย ก็เลยกลับมาเล่นใหม่ แล้วมันก็ถึงเวลาที่ผมจบเกมเรียบร้อยแล้วผมก็เลยจะทำอะไรก็ได้แต่ว่าโซนิก1รอ EP หน้า โซนิก1ยังขี้เกียจเล่นเลยอ่ะมันไม่อยากเล่นแล้วอ่ะพอมันเล่นโซนิก2จบ ปกติผมจะเล่นเกมโซนิกให้มันจบหมดเลยนะ จิบ แหวง แหวง แหวงเอาตามมาทำไมวะ ยิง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  อุ้ย ปึ๊บว้าวอู้ ยิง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  ป๋อง หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล ยังเก็บเหรียญไม่ครบเลย50คือแล้วก็แพง ไอ้ ไปยาวๆครับผมไปยาวๆแล้วก็จบ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าผมแบบไม่ได้จับได้จอนอกจากแปลงร่าง แล้วผมก็ไม่ได้เสกอะไรมาก่อนล่วงหน้าด้วยมันจะทำได้ไงวะมันไม่ใช่พลังพิเศษของผม โอเคแค่นี้แหละทุกคนให้มาดูเฉย เดี๋ยวนะครับมันยังไม่หมด มันยังไม่หมดนะมันยังมีอีกเราให้ดู มันยังมีอีกมันยังมีอีก โซนิก2อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นไปแล้วนะผมอาจจะทำคลิปไว้แล้วแหละมาแจ้งเตือนได้นะมาแจ้งเตือนได้นะครับ มาแจ้งเตือนตรงไหนก็ได้ที่มันมีแบบปุ่มคอมเมนต์นะครับโอเค แต่โซนิกหนึ่งเนี่ยโซนิกหนึ่งเนี่ยผมอาจจะยังไม่แจ้งนะครับว่าผมเล่นจบแล้วจริงๆ ผมเล่นจบแล้วจริงๆนะครับ หรือเปล่าวะหรือว่าผมอัดคลิปไปแล้ววะ ไอ2กับไอ1นะผมจะไปดูที่หลังนะ โอเคเรามาดูหนึ่งกันก่อนครับ ไอ2โซนิก2ผมจะกลับไปดูใหม่นะครับแล้วผมจะได้ลงคลิปเลย คลิปอาจจะยาวนะคลิปอาจจะยาว เล่นจบแล้วนะครับ อันนี้ก็เล่นจบแล้วเรียบร้อย อันนี้เล่นง่าย เล่นง่ายมากบอกเลย แต่ผมมันเล่นเขียนเล่นละ ไม่เป็นหลายครั้งนะครับอันนี้ผมเล่นเองนะชิบหาย ก่อนที่มันจะมาเล่น เดี๋ยวทุกคนจะเชื่อไม่เชื่อครับเลย1 2 3 4 5 6 7เนี่ยเห็นไหม เห็นยังทุกคนเห็นยัง ผมไม่ได้โม้จบ ไม่ได้โม้หลายครั้งแล้ว แต่ผมเล่นจบไปแล้วจริงๆอ่ะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะ Sonic CD อ่ะจบไปแล้ว อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะ ถ้าไม่เชื่อมาดู Sonic CD ต่อ Sonic CD เล่นจบแล้วแต่ไม่โมเล่นยากชิบหายเลยอามาโร่เนี่ย ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ มันยาก รอนานชิบหาย ปวด เย็นอ่ะ อยู่บนเตียง ขี้เกียจลุกว่ะ เกียจลุกไม่ใช่เพราะอะไรนะ แม่ชาร์จแบตแล้วแม่ก็โยนมาให้เลยโยนใส่หน้ากูด้วย ตุบทีนึง โอเคต่อกันเถอะ จากนั้นก็จะไปดูกันนะครับว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้าผมเล่นจบแล้วนะครับทุกคนได้ยินเสียงผมไหม โอเคได้ยินเสียงผมไหมฮัลโหล เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเล่นจบแล้วจะได้เทลมานะเห็นเทลไหม เทลนะครับอันนี้เทล ตรงนี้เห็นเทลไหมครับเทล มันได้ด้วยนะ กว่าจะเล่นจบกว่าจะได้เทลมาด้วย ไม่ได้ผ่านอุปสรรคที่ เรียกชัยชนะนี้ว่าเอ ซิซอ เอซิซอน โอเคแค่นั้นแหละมีเดียวก็พอ เล่นจบแล้วก็ต้องมี <coughs> เทล โอเค เล่นจบแล้วก็ต้องมีเดี๋ยวลืมอะไรบางอย่าง มันต้องลืมเดี๋ยวมันต้องมีอันนี้ด้วยอ่ะ เล่นจบแล้วมันจะมีอันนี้ขึ้นมาด้วย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรไม่รู้ใช่อ่ะ ไม่ฟังเอานะ
และของที่คุณ
โอ้ยกดโฆษณาอะไรแล้วไม่รู้ เขาไม่ได้ใช้ผมนะ ใช้น้องผม มีน้องนะ น้องผมชื่ออะไรวะ จำชื่อน้องไม่ได้ไอ้เหี้ย และเล่นไม่มีน้องหรอกก็คือผมเองนั่นแหละแต่ไม่ใช่ชื่อผม ไม่ชอบเรียกผมว่าก้าว แต่ผมไม่ได้ชื่อก้าว โอเคเข้าใจยัง อันนี้ไม่ใช่ชื่อผมนะครับก้าว ผมยังจะไม่บอกชื่อนะครับ
ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ระบบคลาวด์หรือว่าการอัปโหลดขึ้นไปเก็บไว้ในแอปหรือว่าในเว็บไซต์นั่นเองนะครับซึ่งแอปตัวนี้นะครับชื่อว่า Terabox ครับเป็นแอปที่ให้
อะไรวะ ว้าว แค่นั้นแหละทุกคน ไป ช่างมันเถอะแล้วผมมาลงใหม่แล้วกันโอเคแค่นั้นแหละครับ